สวัสดีค่ะ News ข่าวนะคะ ก่อนไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน พร้อมกับรับชมข่าวใหม่ๆ ทุกวัน เคาะแล้วแจกเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เก้า ล้านครัวเรือน ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เคาะแจกเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาท สาม เดือน เก้า ล้านครัวเรือน ผ่านบัญชีธกส นายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กล่าวถึงความคืบหน้ามาตรการเยียวยาเกษตรกรว่าได้เตรียมเสนอเยียวยาตามจำนวนทะเบียนเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน เก้า ล้านทะเบียนเกษตรกร วงเงิน ห้าพัน ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อทะเบียนเกษตรกร โดยเตรียมเสนอต่อคณะกรรมการกำกับดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่มีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานในวันนี้ ยี่สิบสาม เมษายน ซึ่งมาตรการเยียวยาเกษตรกรคาดว่าจะใช้เงินประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาทผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ธกส สำหรับการลงทะเบียนขอรับการเยียวยาผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ซึ่งมีการระบุว่าผู้ที่ลงทะเบียนมากกว่า สิบ ล้านคนเป็นเกษตรกร ถูกดีดออกจากระบบนั้น ในส่วนระบบการลงทะเบียนเกษตรกรผู้ที่เป็นเจ้าของทะเบียน ได้ลงชื่อลูกหลานเข้าไปด้วยทำให้ใน สิบ ล้านคน ระบบ เอ ไอ ระบุว่ามีอาชีพเกษตรกร แต่ในจำนวนนั้นมีประมาณ สามถึงสี่ ล้านคนเท่านั้น ที่เป็นเจ้าของทะเบียน เพื่อที่กระทรวงเกษตรจะช่วยเหลือเอง ดังนั้นอีกประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านคน หากมีการอุทธรณ์หรือกระทรวงการคลังได้ทบทวนสิทธิ์ กลุ่มนี้ต้องได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อเดือน เพราะได้ไปประกอบอาชีพค้าขายหรือขับแท็กซี่จริง ที่ผ่านมามีการมองว่าภาคเกษตรกรไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่เมื่อประกาศพรกฉุกเฉิน กิจกรรมทุกอย่างหยุดชะงักลง การเก็บเกี่ยวทำไม่ได้ การนำผลผลิตออกขายเป็นไปได้อย่างลำบาก หากพิจารณาโดยลึกแล้วจะเห็นว่าเกษตรกรเป็นกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความต่ำกว่าเส้นความยากจนอยู่แล้ว หากไม่ได้รับความหากไม่ได้รับความช่วยเหลือก็จะไม่เป็นธรรมหรือเมื่อเทียบกับกลุ่มอาชีพอื่น